สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับผมเปิดรับการแจ้งเตือนนะครับใน Facebook นะครับเมื่อมีผู้ไม่หวังดีเข้ามาในเฟซของเราเราจะได้รู้นะครับว่า มีคนพยายามเข้าเฟซเรานะครับกำลังเข้ารหัสเรานะครับโอเคก่อนอื่นนะครับก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาที่โปรไฟล์ Facebook แบบนี้นะครับแล้วก็ไปที่ขีด3ขีดแบบผมนะอย่างนี้เลย นะครับเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเสร็จนะครับก็ให้คุณผู้ชมมาที่การตั้งค่าครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่เป็นแบบผมนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาตรงนี้ครับ เนี่ยครับเขาจะเขียนคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ นี่ขึ้นมานะครับเขาก็กระจายให้เราเลือกหลายหมวดหมู่ให้เรามาเลือกการตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาหมวดหมู่การรักษาความปลอดภัยนะครับแล้วมาตรงนี้ครับ การรักษาความปลอดภัยและเข้าสู่ระบบเห็นไหมครับตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆครับ มาตรงนี้ครับหมวดหมู่การตั้งค่าการรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วเขาจะมีกระดิ่งเห็นไหมครับ ให้เรามาดูเนี่ยครับรับการแจ้งเตือนเมื่อมีการเข้าสู่ระบบที่ไม่รู้จัก เนี่ยครับคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามานะครับเขาจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือก3หมวดหมู่เห็นไหมครับ นี่การแจ้งเตือนนะครับ ผ่าน Facebook ก็คือหน้า ฟีดข่าวของเรานั่นเองนะครับเป็นรูปกระดิ่งนะอันนี้เขาจะแจ้งเตือนกับการแจ้งเตือน Messenger ตรงนี้ผมแนะนำให้เปิดไว้ด้วยนะครับ นี่เปิดไว้เลยนะครับเราจะได้รู้เพราะว่าส่วนมากเราจะใช้ Messenger กันถูกไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยกดบันทึก แล้วก็ใส่รหัสนะครับ เป็นรหัสเฟซที่เราสมัครนะครับอันนี้ทุกคนจำได้อยู่แล้วเนาะ ให้เราใส่ไปเลยนะครับ พอเราใส่เรียบร้อยแล้วครับ Messenger เขาจะเปลี่ยนสถานะเป็นเปิดนะครับ แล้วส่วนอีเมลกับการตั้งค่าตรงนี้นะครับก็เปิดอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องไปแก้อะไรมาก นะครับเพียงแค่นี้เองนะครับเราก็จะมี Secure นะครับระบบแจ้งเตือนขึ้นมานะครับสำหรับ มีผู้ไม่หวังดีเข้ามานะครับนี่ครับเขาจะเขียนว่าหากคุณได้รับการแจ้งเตือนว่ามีการเข้าสู่ระบบจากสถานที่หรือเบราว์เซอร์ที่ไม่คุ้นเคยคุณจะสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านและรักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัยได้นะครับ นี่ครับคือ Secure ที่ทาง Facebook เขามีให้เรา โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับคลิปวันนี้ ผมก็หวังว่าคลิปวันนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมี คำถามหรืออยากให้ผมสอนเทคนิคอะไรนะครับ เกี่ยวกับทางด้านไอทีทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งมือถือมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอได้เลย ผมจะมาหาวิธีให้นะครับ แล้วจะมาตอบให้คุณผู้ชมนะครับ ถ้ารู้เลยก็จะตอบตรงนั้นเลย แต่ถ้ายังไม่ทราบผมก็จะหาข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมาทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ